สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็แฟนเพจโครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาลูกค้ามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวกันนะคะ หลังนี้ค่ะ เป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนเลยนะคะ หลังนี้จะมีเนื้อที่ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าค่ะเข้ามาชม พื้นที่รอบบ้านกันนะคะ นี่นะคะเข้ามานะคะก็จะเจอกับที่จอดรถนะคะ ตรงนี้นะคะจะจอดรถได้ถึงสองคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมพื้นที่ ด้านข้างกันก่อนนะคะ รอบๆบ้านนะคะ นี่ พื้นที่ด้านข้างของเรานะคะ เราจะมีการปลูกหญ้าไว้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าสามารถจัดเป็นมุมสวนมุมนั่งเล่นได้เลยนะคะ หรือว่าจะปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยนะคะ ด้านข้างเรายังมีพื้นที่ให้กับลูกค้านะคะ ไว้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีระเบียงด้านข้างไว้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ หลังนี้นะคะจะมีพื้นที่ด้านหลังเยอะนะคะ ลูกค้าก็สามารถต่อเติมด้านหลังได้เลยนะคะ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ภายในโครงการนะคะ โครงการที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ เงียบสงบเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จะมีซักล้างไว้ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีการต่อท่อน้ำไว้ให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ มีบ่อพักให้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องของ น้ำนะคะ จะมาขังอะไรนะคะ เพราะว่าเรามีบ่อพักไว้ให้นะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ รั้วบ้านของเรานะคะ จะสูงกว่า สอง เมตรเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้า จะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ นี่กำแพงรั้วของเราก็สูงมากเลยนะคะ เรามีที่วางแท้งน้ำไว้ให้กับลูกค้า ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องต่อเติมเพิ่มนะคะ ทางโครงการจัดทำไว้ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะ วางแท้งน้ำนะคะ ซื้อแท้งน้ำมาติดตั้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะมีบ่อพักไว้ให้นะคะ แล้วก็มีระเบียงด้านข้างค่ะ พิเศษเลยนะคะ ตรงนี้เรามีประ ประตูไว้ให้นะคะ สามารถออกประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ สามารถออกมา ข้างบ้านได้เลยนะคะ ประตูหน้าต่างเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นให้ลูกค้าอยู่อาศัยแบบ สบายนะคะ มีความสุขในการพักผ่อนนะคะ เราสามารถเปิดประตูหน้าต่างนะคะ รับลมธรรมชาติได้เลยนะคะ นี่มีพื้นที่ให้ลูกค้านะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกดอกไม้อะไรได้เยอะเลยนะคะ ประตูรั้วของเรานะคะ เราก็ใช้เป็นประตูรั้วรีโมทนะคะ ตรงนี้เป็นประตูรั้วอัตโนมัติค่ะ สามารถเปิดจากในบ้านได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในบ้านกันนะคะ เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเจอกับห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขก เราก็มีปลั๊กไฟนะคะ มีสวิตช์เป็นสวิตช์ของประตูรั้วรีโมทนะคะ ก็สามารถเปิดมาจากในบ้านได้เลยนะคะ ตรงนี้โครงการนะคะทำปลั๊กไฟนะคะ ไว้ให้กับลูกค้าเยอะมากนะคะ ลูกค้าก็สามารถออกแบบได้เลยนะคะ ว่าจะวาง ทีวีตรงไหนนะคะ เราก็ทำไว้ให้ทุกส่วนของบ้านเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนอนของเราค่ะ ก็จะมีหน้าต่างให้นะคะ เยอะมากนะคะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ โครงการนะคะ เดินเป็นสาย แอร์ไว้ให้กับลูกค้านะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้อง เจาะผนังต่อเติมเพิ่มนะคะ ก็สามารถติดตั้งแอร์ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเรากว้างนะคะ เรามีช่องแสงให้นะคะ แยกโซนไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำเลยนะคะ ตอนนี้จองบ้านเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีของแถมหลายรายการเลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ โครงการนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ให้กับลูกค้า ลูกค้าเข้ามาชมบ้านเข้ามาชมโครงการได้เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ในส่วนของ เอ่อห้องโถงนะคะ ห้องโถงครัวนะคะ ก็สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็มีประตูด้านข้างไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ อืม เดี๋ยวเราก็มาดูอีกสองห้องนอนนะคะ สองห้องนอนจะ อยู่ตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้เลยนะคะ ห้องน้ำของเราทุกห้องนะคะ เราก็มีช่องแสงให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือกว้างมากนะคะ สุขภัณฑ์ของเราเราก็ใช้เป็นของ American Standard นะคะ เน้น วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ นี่ทุกห้องของเรานะคะ เราก็มีการเดินสายแอร์สายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนหลังนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าทุกมุมบ้านของเรานะคะ เราเดินปลั๊กไฟไว้ให้เยอะมากนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้สามารถออกแบบบ้านนะคะ หรือว่าสะดวกในการใช้งานนะคะ อยากจะวางทีวีตรงไหนก็คือสามารถเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนกลางนะคะ บ้านของเรานะคะมีสามห้องนอนนะคะ แต่ละ ฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานแบบได้คุ้มค่านะคะ ที่สำคัญนะคะ บ้านของเรามีฝ้าสูงมากนะคะ สูงกว่าสามเมตรเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายนะคะ ไม่ร้อนไม่แออัดแน่นอนนะคะ เราแบ่งฟังก์ชันได้เป็นสัดส่วนนะคะ มีห้องรับแขกนะคะ มีห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ห้องครัวไว้ให้กับลูกค้านะคะ แต่ละส่วนของเรานะคะ เรามีการเดินปลั๊กไฟไว้ให้กับลูกค้าแบบเยอะมากหน้าต่างนะคะ ก็เยอะมากค่ะ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งานแบบสะดวกสบายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ โซนห้องครัวเราก็มีผนังกั้นให้ค่ะ ตรงนี้ ห้องครัวของเราก็ มีประตูด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็สามารถเดินออกด้านหลัง ทางนี้ได้เลยนะคะ ทางห้องครัวได้เลยนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ โครงการนะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะ ค่ะ หากลูกค้านะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะคะ แนะนำได้นะคะ ที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะสำหรับลูกค้าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ